อันนี้เป็น Oceansideplace สี่สิบสาม นะคะ นู้นห้องนู้น สี่สิบสี่ ก็ คนเยอะมาก ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักที่ใกล้กับทะเล แหลมแม่พิมพ์นะคะ คือเดินไปอีกนิดเดียวด้านหลังก็จะเป็นทะเลละ เป็นหาดของโครงการนี้เลยค่ะ จะเป็นสองชั้น ดูชั้นล่างก่อน บ้านพักนี้เขาจะสีสันนะคะ เน้น entertain อันนี้ด้านหลัง ก็จะมีอุปกรณ์ทำอาหาร แล้วก็มีห่วงยาง มีอุปกรณ์เล่นน้ำให้ ค่ะ จะมี สี่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี่ก็คือเป็นเจ้าของเดียวกัน อันนู้นก็คือเดินไปทะเลนะคะ ตรงสีฟ้าๆนู้นที่เราเห็น ไม่ไกลเลยเดินไปแป๊บเดียว ตรงนี้มีเตียงนอนหนึ่งเตียง ไปชั้นบน ต้องรีบโทรมาจองนะคะ ถ้าเกิดชอบ เพราะว่าบ้านพักเขาจะเต็มบ่อย ตรงนี้ก็จะมีสองเตียง มีห้องน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่น ข้างบนมีสองห้อง ก็จะเป็นห้องละสองเตียงนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำ ข้างหลังเป็นสระบัว มีอุปกรณ์เสริมนะคะ มีหมอนให้อีก